เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่รักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT RollerCoin ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาแล้วครับสำหรับเกมฟรีที่เพื่อนๆทุกคนสามารถเล่นได้ในเบราว์เซอร์เพื่อนๆก็วันนี้มีกิจกรรมนะครับเป็นเครื่องนะครับเครื่องขุดแมวนะแมวกวักนะครับก็เท่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมตกใจคือเครื่องนี้นะครับกำลังขุดเยอะมากเพื่อนๆนะครับเกือบถึง1ล้านเลยนะครับก็คือไอ้นี่คือ 900,000 นะเพื่อนๆก็ถ้าในตลาดนะครับราคามันประมาณ90ดอลเลยมั้งผมลองไปเช็คมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในตลาดกัน นะครับนี่นะก็ตอนแรกผมคิดว่าจะขายถูกนะครับมี2เครื่องนะครับแปลว่าคนนี้เขาน่าจะเล่น quest แล้วก็น่าจะเป็นสายเติมนะครับเขาเลยสามารถทำกิจกรรมภายในเพียงแค่2วันแล้วได้มานะก็อ่ะนะครับนี่เห็นปะ กำลังของเครื่องนี้คือ 900,000 นะครับเพื่อนๆสามารถได้ฟรีเลยนะก็ใครที่เป็นสายฟรีผมว่าเหมาะสุดๆนะครับส่วนตัวผมก็หาเก็บเครื่องแบบว่าราคาที่แบบบางคนตั้งเพื่อที่จะโยกไอเดียนะครับบางคนเขามาตั้งแบบบางคนไม่ค่อยสนใจตลาดนะครับเขาก็แบบมาตั้งราคาถูกๆเลยเพื่อนๆบางที 0.01 อะไรแบบเนี้ยนะครับกำลังขุดแบบ 2-3 หมื่นเนี่ยผมว่า รีบซื้อเลยนะเพราะมันจะคุ้มมากนะครับเนี่ยบางวันก็มานั่ง reset ตรงนี้โอเคนะครับเพื่อนๆก็กิจกรรมนี้นะครับไม่ควรพลาดนะครับจริงๆผมควรที่มารีวิว2วันก่อนเนาะแต่คือผมก็ลงคลิป ไม่ค่อยถี่เท่าไหร่นะช่วงนี้นะครับนะช่วงนี้มันมีเกมให้เล่นเยอะมากแล้วก็ใช้ระยะเวลานะครับในการทำคลิปนานขึ้นเพื่อที่จะมารีวิวในเรื่องของตัวรายได้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ ในเรื่องของกิจกรรมนี้นะครับ quest เนี่ยมัน ไม่เหมือนกิจกรรมก่อนนะครับมีแค่3 quest เองนะครับก็มีการเล่นเกมเนาะแล้วก็ใช้ในเรื่องของตัวเหรียญ RollerCoin นะครับนี่นะก็คือไอ้2เนี่ยตัดทิ้งไปนะครับเพื่อนๆแต่สิ่งที่เราได้จากตัวของการเล่นเกมเพื่อนๆเห็นปะแต่ก่อนมันจะเป็น500ใช่ไหมนะครับตัวของกิจกรรมนี้นะครับในเรื่องของตัว Hot Week เนี่ยก็ทำเป็น650ละก็ในเรื่องของการเก็บ point เนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะครับในระยะทางเพื่อนๆสามารถได้รับเครื่องขุดนะ ตลอดระยะทางเลยนะครับติดตามตัวของ Telegram ได้นะครับเขามีช่องทางติดตามตรงนี้นะครับนี่ Twitter ส่วนมากครับผมจะเข้าตัวของ Twitter ก่อนเลยอันดับแรกนะครับ ก็Twitter เขาก็จะมีคนมาแปะนะครับว่า เราต้องเล่นยังไงนะครับถึงจะได้เครื่องขุดนะมันก็มีคนคอมเมนต์บอกอยู่นะ โอ้โหดูคนนี้ดิ โอ้โหดูคนนี้กำลังขุดเขาสุดยอดมากเลยเพื่อนๆโคตรเท่อะ ดูดินะครับเนี่ยบางคนเขาก็มาโชว์นะครับนี่นะน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า น่าจะเป็นตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับเครื่องขุดก็เครื่องขุดสุดท้ายนะครับก็ทั้งหมด50เลเวลนะครับ แต่ระยะทางเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า เวล1เราก็ได้เครื่องเล็กเห็นปะนะครับได้เครื่องมาได้เครื่องมาเห็นไหมมีแต่เครื่องทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยดูดิ210อะไรพวกเนี้ยนะครับก็สำหรับใครที่แบบว่าเครื่องนี้ไม่สวยนะครับก็ไปตั้งขายได้นะเราได้มาฟรีๆเราสามารถไปตั้งขายได้นะครับเนี่ยเราเก็บกิจกรรมทั้งหมด50นะครับใช้ตัวของ EXP เท่าไหร่วะเนี่ย ใช้ของตัว EXP น่าจะเยอะอยู่นะเนี่ยแป๊บนึงนะเพื่อนๆสายตาอันนี้ภาพมันเล็กเนาะ โอ้โหดูดิ เป็นล้าน <laughs> จะเล่นทั้งหมดกี่เกมวะเนี่ยเก็บวันละแสนจะทันไหมเนี่ยนะครับใช้ระยะเวลา5วันแต่ถ้าเราเล่นตั้งแต่วันที่7ผมว่าน่าจะทันนะครับเริ่มเล่นแล้วก็ เล่นให้ครบทุกเกมนะครับนะก็เก็บเลเวลให้มันเต็มทุกเกมเลยก็เกมหนึ่งเนี่ยนะครับนี่นะก็แอดเนี่ยนะครับเล่น3เกมนะครับเกมที่4จะเป็น650 point นะก็เพื่อนๆก็ตามนี้เลยนะครับก็เก็บไปก็จริงๆถ้าเรานับเกมเนี่ยสามารถเก็บได้เยอะนะก็650 650โอ้โหแล้ว 1.7 ล้านอะนะ โอ้โหก็หนักอยู่นะครับแต่ก็มันก็เป็นเครื่องขุดสุดท้ายที่มันโหดเอาเรื่องนะครับแต่บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยแล้วคนที่มันได้มา2เครื่องเมื่อกี้ที่เขามาตั้งขายอาจจะเป็นในเรื่องของเขาไม่ชอบมันแบ๊วเกินแล้วก็เขาอาจจะเป็นการใช้เหรียญ rollercoin นะครับ สุลต่านนะครับใช้ก็เลยทำให้ในเรื่องของการเก็บกิจกรรมเขามารวดเร็วนะครับสายเติมมันเร็วอยู่แล้วแต่สำหรับสายฟรีก็ต้องเล่นวันที่7จริงๆนะครับถ้าวันที่5ถามว่าทันไหมผมว่าอาจจะทันนะครับถ้าเราเก็บทุกเกมจริงๆนะครับไม่ใช่แบบเราเก็บแค่เกม2เกมแล้วเราก็พอแล้วก็เบื่อนะครับสิ่งสุดท้ายนะครับเราเล่นไปแป๊บๆเพื่อนๆมันก็เบื่อเหมือนเดิมอ่ะผมเคยแบบลองเล่นจริงจังแล้วมันก็ได้เต็มที่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับซีซั่นหนึ่งแล้วก็ โรยลานะครับ <laughs> หมดแรงนะครับหมดแรงอ่อนล้าโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของกิจกรรม RollerCoin นะครับเครื่องขุดแมวกวักนะครับก็ได้กำลังขุดเยอะมาก ก็สำหรับใครที่ อยากจะนะครับได้เครื่องขุดหรือว่าเพื่อนๆอาจจะไม่มองเครื่องนี้ก็ได้นะก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับจนที่แบบเอาเท่าที่มันไหวอะนะครับเราระหว่างทางเนี่ยเราได้เครื่องขุดไอ้ตัวเนี้ยนะครับตัวของสเก็ตบอร์ดหรือเปล่านะครับแล้วก็พวกเรือพวก boat อะไรพวกเนี้ยนะครับผมว่าก็คุ้มแล้วก็ถือว่าสุดท้ายมันเป็นของแถมให้แล้วกันนะแต่ละเครื่องเท่มากนะครับกิจกรรมนี้ผมว่า สุดยอดนะก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับสำหรับตัวของกิจกรรมนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของตัว RollerCoin นะครับส่วนตัวผมก็ถอนปกติอยู่นะครับก็จะสลับกันไปนะครับจะเป็น Bitcoin จะเป็น Dogecoin นะครับก็ยังถอนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ขั้นต่ำในการถอนเพื่อนๆก็น่าจะเห็นอยู่ อันนี้เดี๋ยวผมถอนก่อนละกันเดี๋ยวลืมโอเคนะครับก็น่าจะประมาณนี้วิธีการถอนไม่มีอะไรมากนะครับเอากระเป๋านะครับเพื่อนๆ ใช้ตัวของ กระเป๋า Bitcoin เลยนะครับโดยตรงเลยโหนดโดยตรงเลยหรือจะใช้เป็นกระเป๋าของตัว Binance หรือว่ากระเป๋าเทรดต่างๆอันนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวไปเอาโค้ดนะครับตัวของในอีเมลมาใส่นะครับแล้วก็จะถอนให้ตามระยะเวลานะเพื่อนๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมเล่นกิจกรรมกันนะบ๊ายบายจ้า